สวัสดีครับสวัสดีชาวมวยไทยแฟนมวยทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง คัดมวยสยามวันนี้มาพบกับศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 ณ เวทีมวยช่อง7สีเริ่มชกตั้งแต่เวลา บ่าย 2:30 เป็นต้นไป ก่อนที่จะไปคัดวิจารณ์มวยขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ คู่มวยศึกมวยไทย7สีวันนี้ มี4คู่ครับมาดูกันคู่แรกพิกัด113ปอนด์มุมแดง นิติกร สวนน้ำธารคีรีเจอกับมุมน้ำเงินโชคพิชิตโชติบางแสนคู่ที่2พิกัด126ปอนด์มุมแดงสิทธิชัยส.เดชพันธ์เจอกับมุมน้ำเงินศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มคู่ต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศปูนเสือพิกัด113ปอนด์มุมแดง เป็กปตท.ทองทวีเจอกับมุมน้ำเงินยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมต่อไปเป็นคู่เอกพิกัด122ปอนด์มุมแดงวุฒิกร สวนน้ำธารคีรีเจอกับมุมน้ำเงินเพชรศิลาวอุรชา มาดูกันคู่แรก พิกัด113ปอนด์มุมแดงนิติกรสวนน้ำธารคีรีอายุ15ปีส่วนสูง172มาจากจังหวัดกระบี่ชกมาแล้ว50ไฟต์เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลมอาวุธครบเครื่องชนะมา2ไฟต์แพ้1ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางเจ้าเป็กปตท.ทองทวีเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมามุมน้ำเงินโชคพิชิตโชติบางแสน อายุ17ปีส่วนสูง170มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ชกมาแล้ว50ไฟต์มวยบูเตะขาต่อยหมัด มวยขวาฝีมือครบเครื่อง วงในไล่แขนยัดไส้แรง ชนะ2ไฟต์แพ้1ไฟต์ ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางเจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเมื่อเดือนที่ผ่านมา คู่นี้ฟอร์มสูสีทั้งคู่ แต่เรื่องร่างกายหัวใจทางเจ้านิติกรจะดีกว่า คู่นี้ชอบมุมแดงนิติกรแข็งกว่า ต่อไปเป็นคู่ที่2พิกัด126ปอนด์มุมแดงสิทธิชัย ส.เดชพันธ์อายุ19ปีส่วนสูง173มาจากจังหวัดตรังชกมาแล้ว60ไฟต์เป็นมวยเข่ามวยขวานอกได้ในดีหมัดศอกแรงเข่าในเหนียวบู๊ดุดันปลายแข็งแรงชนะมา4ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนกับทางเจ้าปานเพชรสจ.เล็กเมืองนนท์ มาดูกันที่มุมน้ำเงิน ศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม อายุ 22 ปี ส่วนสูง 167 มาจากจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้ว100กว่าไฟต์เป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพ ล็อกรัดตีเหนียวแน่น ยัดไส้แรงขยันตื้อดี หมัดศอกแรง บูดุดัน ยัน 5 ยก ชนะมา 2 ไฟต์แพ้ 1 ไฟต์คู่นี้มองว่าสูสีครับ ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มร่างกายยกให้ทางเจ้าสิทธิชัยเหนือกว่า คู่นี้ชอบมุมแดง สิทธิชัย ส.เดชพันธ์ ต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศปูนเสือ พิกัด 113 ปอนด์ มุมแดง เป็กปตท.ทองทวี อายุ 19 ปี ส่วนสูง 164 มาจากจังหวัดยโสธร ชกมาแล้ว100กว่าไฟต์ มวยเป็นมวยเข่าอาชีพ เปิดเกมสาดแข้ง ล็อกรัดตีเหนียวแน่น แข็งแกร่งแข็งแรงหัวใจดี ผลงานชนะมา 5 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนกับทางเจ้านิติกรเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมา มาดูกันที่มุมน้ำเงิน ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม อายุ 16 ปี ส่วนสูง 168 มาจากจังหวัดสุโขทัย ชกมาแล้ว 50 ไฟต์เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง ตีนหน้าดีหลักเหลี่ยม IQ ดี ชนะมา 2 ไฟต์แพ้ 1 ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนกับทางเจ้านิติกร คู่นี้ความพร้อมประสบการณ์ทางเจ้าเป็กปตท.ทองทวีจะเหนือกว่าครับ คู่นี้ชอบมุมแดงเป็กปตท.ทองทวี ต่อไปเป็นคู่เอก พิกัด 122 ปอนด์ มุมแดงวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี อายุ 19 ปี ส่วนสูง 170 มาจากจังหวัดกระบี่ ชกมาแล้ว100ไฟต์เป็นมวยขวามวยเข่า เปิดเกมเตะขวาต่อยขวา วงในปั๊มตี เหนียวแน่นบูดุดันมีพลิกตลอด ผลงาน 8 ไฟต์ชนะมา 7 ไฟต์แพ้ 1 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนกับทางเจ้าชายโทนวออุรชาเมื่อเดือนที่ผ่านมา มาดูกันที่มุมน้ำเงิน เพชรศิลาวออุรชา อายุ 20 ปี ส่วนสูง 170 มาจากจังหวัดอุดรธานี ชกมาแล้ว100กว่าไฟต์เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือ ฝีมือครบเครื่อง เตะซ้าย ต่อยซ้าย เข้าในเหนียว ไล่แขนฟันศอกแรง หลักเหลี่ยมแทงดี ล่าสุดชนะคะแนนกับทางเจ้าเพชรสยาม จอพัทริยา เมื่อเดือนที่ผ่านมา คู่นี้ชอบมุมแดง วุฒิกรสวนน้ำธารคีรี จัดไปนะครับทีเด็ดมวยวันนี้ 4 คู่ ถ้าสมาชิกฟังแล้วชอบก็จัดตามมาครับ ใครฟังแล้วขัดสวนได้ครับ ส่วนท่านใดสนใจทีเด็ดมวยทุกคู่สแกนเข้ากลุ่ม มีทีเด็ดให้ทุกคู่ทุกวัน ขอฝากกิจกรรมไว้ร่วมสนุกฟรีทายผลถูก 4 คู่รับรางวัลได้เลยทันทีมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกทุกวัน อย่าลืมสแกนเข้ากลุ่มเพื่อร่วมสนุกกันนะครับ